สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นข้อมูลจาก Daily Mail Daily Mail สื่ออังกฤษเนี่ยก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าราสมุส ฮอยลุนศูนย์หน้าดาวรุ่งรายใหม่ของแมนยูเนี่ยมีโอกาสที่จะมีชื่ออยู่ในทีม Manchester United นะครับในเกมที่แมนยูเนี่ยจะต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest ในวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนี้นะครับก็มีลุ้นในเรื่องของการลงสนามฝึกซ้อมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับในเกมนัดดังกล่าวแต่แน่นอนครับว่าอย่าเพิ่งคาดหวังในเรื่องของการลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับเรื่องของการให้เวลากันต่อไปหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คือรายงานจาก Daily Mail ที่มีการระบุกันออกมาส่วนเรื่องของจอห์นนี่อีแวนครับก็มีรายงานจากเทเลกราฟนะครับสื่อเจ้าดังมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้แมนยูใกล้ที่จะมีการตกลงสัญญาหรือมอบสัญญา1ปีให้กับจอห์นนี่อีแวนแล้วนะครับเอริก เทนฮากรู้สึกประทับใจเกี่ยวกับประสบการณ์แล้วก็ตัวของจอห์นนี่อีแวนนะครับในระหว่างการฝึกซ้อมแล้วก็ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์โปรไฟล์เนี่ยก็สามารถเอาสิ่งที่อีแวนได้รับมาตลอดเส้นทางอาชีพเนี่ยสามารถเอามาเผยแพร่ต่อน้องๆได้ด้วยนะครับหลังจากนี้นะฮะก็คือเป็นสิ่งที่เทนฮากต้องการเลยนะครับแนวรับที่พร้อมเป็นตัวหมุนเวียนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับประสบการณ์มากมายจุดนี้หลักๆประมาณนี้นะครับซึ่งเรื่องของการ confirm ก็ในไม่ช้าครับจะมีการ confirm แล้วก็ประกาศกันนะครับแล้วก็เรื่องของขาออกครับเบรนดอนวิลเลียมครับก็ได้มีการ confirm เรื่องของการย้ายไปร่วมทีมแอปสวิสนะครับแบบยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งก็จะไปอยู่ร่วมงานกับเคเดนแมคเคนนาครับอดีตโค้ชทีมชุดแรกของแมนยูเรานั่นเองนะครับในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แล้วก็ทางโอเลกุน่าโซชานั่นเองที่เราน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามาเป็นอย่างดีนะครับอีกหนึ่งรายครับที่มีการปล่อยตัวกันออกไปก็คือในรายของโนแอม อามารันนะฮะมีการ confirm ออกมาครับว่าแอมารันก็ได้มีการย้ายไปร่วมทีมอย่างโกรนิงเกนนะครับทีมจากลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับที่แนวรุกดาวรุ่งรายนี้จะได้มีการย้ายออกจากทีมไปนะครับ confirm 2รายนี้นะฮะส่วนในรายของฮันนิบาลเมสบี้นะครับที่ถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวการย้ายทีมก็ตามแต่ทางแมนยูเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับอนาคตของเมสบี้นะครับซึ่งทำไปทำมาเนี่ยทางเมสบี้ก็มีโอกาสที่จะอยู่กับแมนยูต่อไปเหมือนกันในช่วงซีซั่นใหม่นะครับแต่ก็ต้องรอดูกันก่อนตลาดมันยังเปิดอยู่นะครับบางทีถ้าเกิดแมนยูได้รับข้อเสนอที่น่าประทับใจก็พร้อมที่จะปล่อยเช่นเดียวกันซึ่งในเกมช่วงวันเสาร์นี้ที่แมนยูพบกับฟอเรสต์เนี่ยว่ากันว่าเมสบี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในทีมที่ เราใช้ทำศึกพบกับฟอเรสต์ก็ได้เหมือนกันนะครับตามรายงานออกมาจาก MEN นะฮะส่วนข่าว gossip ที่น่าสนใจครับมีรายงานออกมาจากสื่อของฝั่งอิตาลีครับมีการระบุว่ามาโก เรโอนาโดกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United นะครับซึ่งนักเตะรายนี้เคยมีข่าวกับแมนยูมาแล้วนะครับในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนแต่ว่าข่าวเนี่ยมันไม่ได้หนักนะตอนนี้ก็กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่สื่อจากฝั่งอิตาลีเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าหลังจากที่แมนยูเนี่ยมีการแยกทางกับเมสันกรีนวูดก็คือยังไงก็ตามแต่เนี่ยกรีนวูดก็น่าจะแยกทางกับแมนยูแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทำให้แมนยูก็มองถึงเรื่องของการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งรายนะครับถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นฮอยรุนมาแล้วก็ตามนะครับที่เป็นเป้าหมายก่อนหน้านั้นนะฮะจริงๆเนี่ยเลโอนาร์โดมีข่าวเชื่อมโยงกับโรม่าครับแต่ดูเหมือนว่าทางโรม่าเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปสนใจในรายของเวลเลียนโชเซ่ศูนย์หน้าของเรอัลเบติสมากกว่านะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็มีการแอบเลศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้เอาไว้แล้วนะครับโดยก่อนหน้านั้นก็มีการเช็คโปรไฟล์เอาไว้เรียบร้อยตอนนี้ก็อาจจะมีการพิจารณาอย่างเป็นทางการในช่วงท้ายของตลาดด้วยนะครับโดยที่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวถือว่าไม่แรงเกินไปประมาณ20ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก5ล้านยูโรนะครับเพื่อทำการเซ็นศูนย์หน้ารายนี้จากซานโตนั่นเองนะครับสำหรับเลโอนาร์โดกดไปแล้ว49ประตูนะครับจากการลงสนาม151นัดนะฮะทุกรายการตั้งแต่เจ้าตัวเนี่ยโดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับก็เป็นข้อมูลกระแสข่าวที่แฟนผีน่าจะเห็นด้วยซะเป็นส่วนใหญ่ครับในเรื่องของการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาอีกสักหนึ่งรายซึ่งผมเองก็มองอย่างนั้นนะเพราะว่าฮอยรุนเนี่ยน่าจะไม่พอนะครับแรดฟอร์ดเองก็ดูที่จะไม่มีความสุขกับการยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าด้วยในรายของเจดอนซานโชก็เป็น false nine ซึ่งก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการจบสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำมักซิยาลเองก็เราทราบกันดีว่าเรื่องของความฟิตโอกาสการลงสนามเนี่ยมันก็ไม่สามารถกำหนดได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะลงเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลมันมากพอที่จะซื้อศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาอีกสักหนึ่งรายจะเป็นในรูปแบบตัวที่สามารถหมุนเวียนได้หรือว่าตัวที่มีประสบการณ์ก็ดีเหมือนกันนะครับส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูที่กำลังมีข่าวร้อนแรงในตอนนี้นะครับในรายของวราโชดีมอสตอนนี้ทางนักเตะเนี่ยนะฮะก็น่าจะได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากฝั่งแมนยูแล้วซึ่งมีโอกาสที่ผู้รักษาประตูรายนี้ของทางเบนฟิก้าจะเซ็นสัญญาแบบระยะยาวกับทางสโมสรใหม่อีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่ากันว่าตามรายงานข่าว gossip เนี่ยมีการระบุว่าเม็ดเงินค่าตัวน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน20ล้านยูโรนะครับแต่ว่าในรายของอัลไตบาเยนเดียเนี่ยก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ากระแสข่าวจากฝั่งตุรกีเนี่ยมีการระบุว่าการตรวจร่างกายเบื้องต้นในครั้งแรกเนี่ยที่แมนยูยื่นเรื่องไปเนี่ยตรวจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการที่ ทางผู้รักษาประตูรายเนี่ยรอไฟเขียวในเรื่องของการเดินทางมาตรวจร่างกายอย่างเป็นทางการที่เมืองแมนเชสเตอร์ซึ่งมันก็เป็นการตรวจร่างกายรอบที่2แล้วก็จะมีการเซ็นสัญญาชูเสื้ออย่างเป็นทางการทันทีนะครับตอนนี้ทางผู้รักษาประตูรายนี้ก็พร้อมย้ายแล้วแหละนะครับแล้วก็รอไฟเขียวจากฝั่งแมนยูเท่านั้นเองนะครับค่าตัวก็น่าจะไม่เกิน5ล้านปอนด์นะครับตามรายงานกันออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้กระแสข่าวชวนกันอยู่ยังไม่ชัดเจนครับว่าจะเป็นในรายของวลาโชดิมอสหรือว่าเอาตายไปยันเดียเหมือนกับแมนยูติดต่อไป2ดิวแล้วก็เหมือนกับติดทั้ง2ดิวสุดท้ายเนี่ยแมนยูก็ต้องเลือกดิวใดดิวหนึ่งนะฮะในเรื่องของการดึงตัวเข้ามานะครับตอนนี้ก็ตอบยากเหมือนกันกระแสเนี่ยมันตีกันไปตีกันมานะครับแต่มีโอกาสได้ใครคนใดคนหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับส่วนขาออกแน่นอนครับพอมีผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาตอนนี้ความคิดของแมนยูก็คือเตรียมผลักดันในเรื่องของการขายดินาสันออกจากทีมให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูพร้อมรับฟังการขายแบบถาวรไปเลยนะครับมาเป็นอันดับแรกคือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยแมนยูพร้อมรับฟังในรูปแบบการยืมตัวก่อนก็ได้แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดแต่ว่าตอนนี้แมนยูเปลี่ยนใจเอาในรูปแบบการยืมตัวเนี่ยไปเป็นรองแล้วก็เอาเรื่องของข้อเสนอในรูปแบบการซื้อแบบถาวรเนี่ยเข้ามาเป็นเป้าหมายหลักที่แมนยูต้องการนะครับซึ่งมารอดูกันครับว่าทีมไหนจะสนใจในรายของดีนาสันเข้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ